This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ประวัติศาสตร์ แปด นาทีในวันนี้ยังคงอยู่กันที่เวเนซุเอลานะครับ ความเดิมตอนที่แล้วครับ ในช่วงของวิกฤตการณ์น้ำมันที่เขาเรียกกันว่า oil shock ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ผนวกกับความพยายามของประธานาธิบดีเวเนซุเอลาในเวลานั้น ก็คือคาร์ลอส อันเดรส เปเรส โรดริเกสนะครับ มีการแปรรูปบริษัทพลังงานให้กลายเป็นของรัฐ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันนะครับ ระหว่างเวเนซุเอลากับต่างประเทศ ก็เลยทำให้ผลประโยชน์ทั้งหมดในการผลิตน้ำมันนั้นจะเป็นของรัฐบาลเวเนซุเอลาทั้งหมดเลย ฟังจากสองปัจจัยนี้แล้วนะครับ ก็น่าที่จะทำให้เวเนซุเอลานั้นผ่านบริษัทพลังงานของพวกเขาก็คือเปโตรเลออสนั้น สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศได้ ฟังแบบนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะว่าณเวลานั้นมีเงินหลั่งไหลเข้าประเทศมากกว่า สาม เท่าตัว แต่ครับวิธีการบริหารมันมีหลายวิธี รัฐบาลเวเนซุเอลาแทนที่จะเลือกเก็บเงินเอาไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ เพื่อเอาไว้ใช้ในเวลาที่ราคาน้ำมันผันผวน ต้องบอกแบบนี้เรามองย้อนกลับไปในเวลานั้น ราคาน้ำมันถือว่ามีแต่การปรับขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เรื่อยมาจนกระทั่งถึงช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลย พวกเขายังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องการที่น้ำมันนั้นปรับตัวลงและผันผวน ด้วยสาเหตุนี้ครับ พวกเขาแทนที่จะมีการเลือกเก็บเงินบางส่วนเอาไว้เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หากว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับค่าเงินโบลิวา พวกเขาจะได้มีเงินสำรองที่เก็บเอาไว้เป็นหลังพิง ชดเชยค่าเงินที่อ่อนลงได้ รัฐบาลเวเนซุเอลาในยุคนั้นครับ กลางทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เลือกจะใช้เงินทั้งหมดที่มีอยู่ในการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็ดี สะพานก็ดี โครงการที่ดูแล้วเหมือนดีครับ ใช้จ่ายเพื่อการศึกษา สาธารณสุข นำเข้าแพทย์จากคิวบาเป็นจำนวนมากมาย ทั้งหมดนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้งบประมาณทั้งหมดให้หมดลงไป อาจจะสามารถใช้โอกาสนี้ในการเก็บเงินกอบโกยเข้ากระเป๋าได้ เช่นการคอร์รัปชัน โครงการการก่อสร้าง รวมถึงการอัดฉีดเงินให้กับประชาชนเพื่อเอาไปใช้จ่าย ฟังแล้วมันดูดีใช่ไหมครับ แต่การที่รัฐบาลมีเงินนะครับ และก็ให้ประชาชนไปใช้ไม่อั้น ในทางเศรษฐศาสตร์ครับ ถ้าใครติดตามรายการดีๆ เช่น Morning Wealth หรือว่าเพจดีๆอย่าง The Standard Wealth ก็จะทราบนะครับว่าการอัดฉีดเงินเข้าไปอย่างรวดเร็วในระบบเศรษฐกิจโดยทันที โดยที่ไม่มีการกันเงินเอาไว้จะทำให้เศรษฐกิจนั้นร้อนแรงเกินไปกว่าปกตินะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจร้อนแรงมากๆ อัดฉีดเงินเข้าไปเป็นปริมาณมากๆในครั้งเดียว เกิดภาวะที่เขาเรียกกันว่าเงินเฟ้อหรือว่า inflation แหละครับ แน่นอนพอคนมีเงินเยอะขึ้นทำยังไงครับ นำเข้าสินค้าเยอะขึ้น อย่างที่บอกเวเนซุเอลามีภาคการผลิตที่เล็กมาก เพราะแทบไม่เคยวางพื้นฐานเลย ผลขึ้นในช่วงกลางทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เวเนซุเอลาเฉลี่ยเงินเฟ้อ สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะถามว่ามันเยอะหรือมันน้อยอ่ะฟังดูมันไม่เยอะเนาะ ปีที่ผ่านมาครับบ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อ หกเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าข้าวของแพงมากเวเนซุเอลาในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เงินเฟ้อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนว่าประชาชนเวเนซุเอลาที่ผ่านมาไม่คุ้นชินกับคำว่าการออมเงิน ไม่รู้จักคำว่าการลงทุนเพราะมองเห็นค่าเงินของตัวเองในช่วงเงินเฟ้อลดลงไปเรื่อยๆไงครับ เพราะเงินเฟ้อแล้วค่าเงินโบลิวาสูญเสียมูลค่าตลอดเวลาเงินโบลิวาในเดือนมกราคมกับเดือนธันวาคมไม่เท่ากันเงินนั้นลดลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ประชาชนมีในเวลานั้นคือรีบใช้ให้หมดหมด เพราะถ้าเก็บเงินเอาไว้เงินจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆเดี๋ยวประเทศเราก็สามารถขุดปิโตรเลียมเข้ามารัฐก็อัดฉีดเข้ามาได้เหมือนเดิมสิ่งที่คนเวเนซุเอลาทำในเวลานั้นเป็นที่นิยมมากครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงจะไปทำการเสริมสวยเป็นครอบครัวก็จะเดินทางไปเที่ยวปารีสหรือต่างประเทศเพราะการเก็บเงินเอาไว้สำหรับประเทศที่มีเงินไหลเข้าตลอดเวลาแบบไม่อั้น ท่ามกลางเงินเฟ้อสูงคือการทำให้ค่าเงินตัวเองลดลงไปเรื่อยๆ แต่แล้วครับ โลกมันเป็นแบบนั้นไหมครับ ราคาน้ำมันมีความผันผวน ราคาน้ำมันนั้นเหมือนกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆคือมีขึ้นได้มันก็ลงได้ สิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่เคยคิดแต่มันเกิดขึ้นจริงครับก็คือในทศวรรษที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ โลกเจอกับปัญหาภาวะราคาน้ำมันร่วงลงอย่างต่อเนื่องครับ หากว่าเราไปดูกราฟการเคลื่อนไหวนะครับของราคาน้ำมันจะพบว่า หลังจากออยช็อคครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราคาน้ำมันทรงตัวได้เหนือระดับ สิบ ดอลลาร์ไปเรื่อยๆวิกฤตการณ์นะครับภูมิรัฐศาสตร์อิสราเอลและสันนิบาตอาหรับในช่วงปลายศตวรรษที่ เจ็ดสิบ คลี่คลายลง การพบกันของอันวาซาดัตและเมเนเคมเบกินผู้นำของอียิปต์และอิสราเอลที่แคมป์เดวิดภายใต้กาวใจยี่ห้อ ยู เอส เอ ของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์นะครับ ทำให้ช่วงเวลานั้นวิกฤตน้ำมันค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆ และหลังจากวันนั้นอุณหภูมิการเมืองของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเริ่มต้นค่อยๆ cool down ลงราคาน้ำมันปรับตัวลดลงตามกลไกธรรมชาติ แน่นอนครับสำหรับโลกการได้ใช้น้ำมันราคาถูกลงคือสิ่งที่ดีแต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าเรามีทรัพยากรน้ำมันเยอะอย่างเวเนซุเอลาแล้ว การปรับตัวลงของน้ำมันในทศวรรษที่ แปดสิบ มันคือจุดเริ่มต้นของความหายนะของพวกเขา รายรับที่พวกเขาได้มันหดหายลงไปด้วย เราไปดูราคาน้ำมันนะครับในช่วงกรอบเวลาดังกล่าวว่าเป็นเท่าไหร่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับราคาน้ำมันพุ่งสูงที่สุดเลย สามสิบห้าจุดห้าสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ใช้เวลาเพียงแค่ หก ปี ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเหลือแค่ สิบสามจุดห้าสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยแต่ยังอยู่ในกรอบล่าง สิบสี่จุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทีนี้ครับเมื่อรัฐบาลที่ผ่านมาใช้เงินโดยที่ไม่ได้มีการกันเงินบางส่วนเอาไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเงินที่ได้มา มหาศาลก็จ่ายเงินออกไปนะครับกระจายเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ จนกระทั่งเกิดเงินเฟ้อ เร่งการบริโภคของประชาชนกันมาโดยตลอดเลย ประชาชนเองมีแนวความคิดว่ามีเงินยิ่งใช้เร็วก็ยิ่งดี ผลคือทศวรรษที่ แปดสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับ รัฐบาลของประธานาธิบดีลุยส์เฮเรราคัมปินส์ของเวเนซุเอลาขาดดุลการค้าจำเป็นต้องมีการลดค่าเงินโบลิวาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยทันที ปรากฏการณ์นั้นคนเวเนซุเอลาเรียกว่า Viernes Negro หรือ Black Friday จำได้ไหมครับว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจประเทศเวเนซุเอลานั้นพึ่งพิงการนำเข้าสินค้าแทบทุกประเภท การลดค่าเงินโบลิวาเมื่อเทียบกันกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์มีความหมายว่าราคาสินค้าต้องพุ่งสูงขึ้นอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงาตามตัว สกุลเงินที่อ่อนแอนำมาซึ่งราคาสินค้าที่สูงขึ้น ผู้คนเกิดอาการแพนิคครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อเท่าที่จำเป็นครับ ต้องมีการกักตุนเพราะกลัวค่าเงินจะสูญเสียลงไปอีก จึงเกิดการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างรุนแรง เมื่อเกิดปัญหาแบบนี้สิ่งที่รัฐบาลทำได้หันไปหาหีบสมบัติเดียวของประเทศ และนั่นคือน้ำมันครับ ตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องมีการขุดน้ำมันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย ในทศวรรษที่ แปดสิบ ต่อ เก้าสิบ ในยุคนั้นครับ เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนำไปสู่การเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซีย เมื่อผู้เล่นเริ่มต้นมากรายมากขึ้น ราคาน้ำมันต่อดอลลาร์ก็ปรับตัวลดลง เวเนซุเอลาจำเป็นต้องชดเชยด้วยการขุดปิโตรเลียมให้มากขึ้น สำหรับตัวราคาน้ำมันครับในทศวรรษที่ เก้าสิบ จำได้ไหมครับว่าพีคของปี แปดสิบ อยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในทศวรรษที่ เก้าสิบ ครับราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นแต่ก็ได้บ้าง สูงไม่เกิน ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในทศวรรษที่ แปดสิบ จำได้ไหมครับที่เราบอกว่าเงินเฟ้อของเวเนซุเอลาเนี่ยสูงจาก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับเงินเฟ้อของพวกเขาอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีความหมายว่าถ้าเขามีเงิน หนึ่งร้อย โบลิวา ในเดือนมกราคม สิ้นสุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เขาเหลือเงินแค่ สิบหก โบลิวาแค่นั้นเอง ประธานาธิบดีไฮเม่ ลูซินชีเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้เวเนซุเอลาทีละน้อยครับด้วยการตัดงบประมาณรายจ่ายและสวัสดิการเพื่อนำสถานภาพการคลังจากเดิมขาดดุลให้กลับเข้าสู่ภาวะสมดุลให้เร็วที่สุด ต้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ที่แน่นอนครับว่าเจ้าหนี้เข้ามาแล้ว จำเป็นต้องมีการประกาศมาตรการบังคับให้เวเนซุเอลารัดเข็มขัดให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้เวเนซุเอลานั้นกลับมายืนทางการคลังได้อีกครั้งหนึ่ง มันได้ผลจริงครับ เศรษฐกิจเวเนซุเอลากลับมาจากที่เคยติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ มากลายเป็นบวก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่ปี แต่ถามหน่อยครับมาตรการในการรัดเข็มขัดลดการใช้จ่ายภาครัฐลดสวัสดิการคนเวเนซุเอลาพอใจไหมครับคำตอบคือไม่พอใจครับเพราะสวัสดิการและสิ่งที่เคยได้รับจากรัฐนั้นมันหายไปหมด การเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับจึงไม่ผิดคาดไคเม่ ลูซินชีพ่ายแพ้ต่อคาร์ลอส อันเดรส เปเรส ที่ท้ายที่สุดเข้ามาแต่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังคงต้องรัดเข็มขัดต่อไป ดังนั้นจึงเกิดการประท้วงที่รุนแรงครับก็คือการประท้วงในเดือนกุมภาพันธ์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เรียกว่าเอลการากาโซ ประชาชนเวเนซุเอลาครับเริ่มเบื่อหน่ายต่อการเมืองและเศรษฐกิจเวเนซุเอลาขาลงตลอดเวลา พวกเขาต้องการมีความหวังใหม่ๆที่จะเปลี่ยนเวเนซุเอลาไปสู่ความมั่งคั่งให้ได้ คำตอบครับ สิ่งเหล่านี้นำไปสู่การที่คนเวเนซุเอลามองหาความหวังใหม่ นักการเมืองคนใหม่ๆใครก็ได้ที่จะมากู้สถานการณ์ และในที่สุดครับ สี่กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับนายทหารระดับกลางชื่อ Hugo Chávez นำทหารภายใต้ชื่อปฏิบัติการ เอ็ม บี อาร์ สองพัน El Movimiento Bolivariano Revolución dos Milas การเคลื่อนไหวปฏิบัติ Bolivarian สองพัน หวังโค่นล้มรัฐบาลประชาธิปไตยของเปเรส การปฏิบัติการครั้งนั้นครับอย่างที่บอกนักการเมืองเวเนซุเอลาต้องมีทหารอยู่ในกระเป๋าครับเพราะเขาคือ Kingmaker ดังนั้นรัฐบาลในชุดนั้นได้รับการสนับสนุนจากทางทหารทำให้ปฏิบัติการของ Hugo Chávez ภายใต้รหัส เอ็ม บี อาร์ สองพัน ต้องล้มเหลวนะครับ ถึงแม้ว่าพระศรีอานที่คนเวเนซุเอลาคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยกู้วิกฤตเวเนซุเอลาจะพ่ายแพ้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าพันธกิจ Bolivarian ที่เขาได้มีการประกาศเอาไว้ เป็นสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในใจคนเวเนซุเอลาคนเวเนซุเอลาอยากได้เขามาเป็นผู้นำทางการเมืองส่วนตัวเขาเองครับรัฐประหารล้มเหลวถูกควบคุมตัวอยู่สองปีก่อนที่จะได้รับการนิรโทษกรรมและแน่นอนครับ ความล้มเหลวในครั้งนั้นนำมาซึ่งคะแนนนิยมมหาศาลเลยดังนั้นจึงถอดเครื่องแบบทหารสวมสูทและกลายมาเป็นนักการเมืองอยู่ภายใต้พรรคที่มีชื่อว่าพรรคสาธารณรัฐที่ห้า Movimiento Quinta República และลงสมัครรับเลือกตั้งในอีกหกปีต่อมาครับณเวลานั้นการบริหารงานของประธานาธิบดี Rafael Caldera ไม่สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้ช่วงปี เก้าสิบสอง ถึงปี เก้าสิบเจ็ด เงินเฟ้อยังคงสูงนะครับอยู่ที่ระดับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ธนาคารเวเนซุเอลาเจอกับวิกฤตอย่างต่อเนื่องขนาดเศรษฐกิจภายใต้รัฐบาลของกัลเดราหดตัวลงไปเท่ากับปี หกสิบ อีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆพวกเขาเสียเวลาไปประมาณ สามสิบ ปีที่สุดย้อนกลับมาที่เดิม ขนาดเศรษฐกิจของพวกเขาอยู่แค่เท่ากับปีทศวรรษ หกสิบ กล่าวคืออยู่แค่สองในสามของปีพีคคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่าแรงในประเทศหดตัวเหลือแค่หนึ่งในสามของยุคทองปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และในที่สุดครับโดยลีลาการหาเสียงบวกกับความสิ้นหวังของคนเวเนซุเอลาที่ทนมาเป็นสิบปีเงินเฟ้อมหาศาลค่าเงินโบลิวาร์ดำดิ่งไปเรื่อยๆนับตั้งแต่ที่ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวลงในทศวรรษที่ แปดสิบ นโยบายรัดเข็มขัดของรัฐบาลตามคำแนะนำของ ไอ เอ็ม เอฟ ในที่สุดครับ Hugo Chávez นายทหารผู้นำการรัฐประหารที่ล้มเหลวเอาชนะการเลือกตั้งได้ในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ การชนะการเลือกตั้งในครั้งนั้นมีความหมายว่าประชาชนนั้นให้ฉันทามติในการที่ชาเวสจะประกาศขับเคลื่อนประเทศตามนโยบายที่เขาประกาศเอาไว้ ก็คือนโยบายสังคมนิยมสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวความคิดแบบ Bolivarian ท่านอาจจะบอกว่าอะไรอะไรก็โบลิวาโบลิวาเพราะว่าคนเวเนซุเอลามีความเชื่อนะครับในบารมีของซิโมนโบลิวาทุกอย่างที่ดูแล้วเป็นสิ่งที่ดีมีความหวังก็จะใช้ชื่อว่าโบลิวากันหมดนี่แหละครับ ทีนี้ถามว่าสังคมนิยมของคนชื่อ Hugo Chávez มันแปลว่าอะไรคำตอบง่ายที่สุดครับคือการอัดฉีดเงินให้กับประชาชนเร็วที่สุดให้ประชาชนมีกำลังซื้อมากที่สุด หรือฟื้นสวัสดิการของประชาชนกลับมาอย่างรวดเร็วยึดกิจการบางอย่างของเอกชนมาเป็นกิจการของรัฐเพื่อที่รัฐจะได้มีเงินใช้จ่ายในสวัสดิการ นอกเหนือไปจากนี้ครับเขาปฏิเสธการเปิดการค้าเสรีที่ได้มีการสัญญาเอาไว้กับเจ้าหนี้อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ดึงกิจการหลายอย่างผูกขาดโดยรัฐ ในช่วงที่ Hugo Chávez ก้าวเข้าสู่อำนาจในปีแรกๆครับ ตรงกันนะครับกับปีที่จีนเข้าสู่ ดับเบิลยู ที โอ นั่นก็คือปี สองพันหนึ่ง ท่านจะถามว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงคำตอบครับการเติบโตขึ้นของจีนมีความหมายว่าความต้องการพลังงานน้ำมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง จีนกลายเป็นลูกค้าใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของเวเนซุเอลารองจากสหรัฐอเมริกาดังนั้นบริษัทพลังงานของพวกเขาคือ Petróleos ซื้อเรือขนส่งน้ำมันใหม่ ห้าสิบสอง ลำครับเพื่อที่จะส่งน้ำมันโดยตรงจากเวเนซุเอลาไปสู่จีนในช่วงทศวรรษ สองพัน ถึง สองพันสี่ ราคาน้ำมันในเวลานั้นปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบหก ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสูงกว่าไฮที่แล้วที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ครั้งนี้เป็น สามสิบหก แล้ว และถัดมาครับ ในทศวรรษนั้นราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นแตะระดับใกล้จะหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลลองคิดดูนะครับจาก สามสิบหก ไต่ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่ และพีคที่สุด all time high ตลอดกาลจนวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี สองพันแปด ก็คือปีที่จีนจัดโอลิมปิกนั่นแหละครับ นึกไม่ออกแพงขนาดไหนปีที่แล้วครับ เจอวิกฤตการณ์น้ำมันแพงที่สุดในเวลานั้น หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี สองพันแปด ราคาน้ำมัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแพงที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์โลกจวบจนวันนี้ ในแง่ของผู้นำเข้าน้ำมันแบบพวกเรากระอักเลือดสิครับแต่ในฐานะของผู้ส่งออกน้ำมันผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่และมีน้ำมันสำรองอยู่ในมือมากที่สุดในโลก สิ่งนั้นถือเป็นโบนัสชีวิตของชาวเวเนซุเอลาอีกครั้งหนึ่ง คำถามครับ ในช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ ที่มี oil shock เวเนซุเอลาใช้จ่ายเงินที่ได้ทั้งหมดไปกับเรื่องของนโยบายประชานิยมและการใช้จ่ายจนหมดโดยที่ไม่ได้มีการเก็บเป็นเงินสำรองเอาไว้เลย แล้วครั้งนี้เหมือนหรือต่างอย่างไร Hugo Chávez ซึ่งถือได้ว่าเป็นความหวังของคนเวเนซุเอลาทั้งประเทศมีแนวนโยบายอย่างไรในการบริหารเงินก้อนมหาศาลก้อนนี้เพราะครั้งนี้ราคาน้ำมันบีบตัวขึ้นไประดับสูงที่สุดความต้องการน้ำมันสูงลิ่วครับเพราะจีนเองต้องการน้ำมันในการพัฒนาประเทศของพวกเขา สิ่งที่ Hugo Chávez เลือกทำในเวลานั้นคืออะไรครับ ที่ผ่านมาประชาชนโดยเฉพาะยิ่งที่ให้การสนับสนุนตัวเอง ให้การสนับสนุนมาตลอด ดังนั้นเมื่อมีเงินเยอะขึ้นต้องเพิ่มสวัสดิการให้กับประชาชนมากขึ้นนะครับดังนั้นจึงอัดฉีดเงินเหล่านี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐกิจช่วงเวลาของ Hugo Chávez ที่ดำรงตำแหน่งในช่วงสมัยที่หนึ่งและสมัยที่สองเติบโตขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับทั้งหมดมาจากปัจจัยภายนอกคือราคาน้ำมัน ที่มาถึงตรงนี้เราคงทราบว่ามีขึ้นก็มีลง ถามประชาชนคนที่รับสวัสดิการก็ต้องชอบสิครับแต่ปัญหาคือเมื่อมีการอัดฉีดสภาพคล่องอย่างรวดเร็วเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ inflation หรือว่าเงินเฟ้อครับ จำได้ไหมครับ ทศวรรษ เก้าสิบ พวกเขาเงินเฟ้อเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เงินเฟ้อพวกเขาลงไปอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะรับนโยบาย ไอ เอ็ม เอฟ ปี สองพันหนึ่ง ลดลงมาที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ครับพอ Hugo Chávez อัดเงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเงินเฟ้อในปี สองพันสาม เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงแล้วอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาแบบนั้นครับบริษัทต่างๆก็ดีนะครับรวมถึงภาครัฐรวมถึงประชาชนบางส่วนเริ่มต้นมองเห็นแล้วครับว่าเขาลางเวเนซุเอลาเดี๋ยวจะกลับไปจุดเดิมนะครับดังนั้นครับ ทางด้านของผู้นำทหารชื่อว่าเอนริเก เมดินาโกเมสมองว่านโยบายสุดโต่งแบบนี้อาจจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมเหมือนปี แปดสิบ ฝ่ายทหารพยายามรัฐประหารเอา Hugo Chávez ลงจากตำแหน่งแต่ไม่สำเร็จครับ นอกเหนือไปจากนี้พนักงานของบริษัทเปโตรเลออสก็คือบริษัทปิโตรเลียมแห่งชาติของเวเนซุเอลาประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนจาก สี่หมื่น คนนะครับรวมตัวกันประท้วง Hugo Chávez ในปี สองพันหนึ่ง ให้ลงจากตำแหน่ง ด้วยการหยุดทำงาน สอง เดือนแน่นอนขาดน้ำมันประเทศก็เป็นอัมพาตในที่สุดครับ Hugo Chávez ตัดสินใจปลดคนงานทั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนออกไปซึ่งส่งผลกระทบครับเพราะว่าพนักงานที่ถูกปลดออกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นระดับวิศวกรและระดับมันสมองของบริษัทเปโตรเลออสทั้งสิ้น ทีนี้มาดูครับว่าในช่วงที่ Hugo Chávez ครองอำนาจราคาปิโตรเลียมสูงขึ้นแน่นอนมีทั้งผู้ที่ชอบมีทั้งผู้ที่มีความห่วงกังวล ทีนี้ไปดูกันบ้างครับว่าในวิถีชีวิตทางการเมืองของเขานั้นเป็นอย่างไรเขาชนะการเลือกตั้งจำได้ไหมครับครั้งแรกปี เก้าสิบแปด ครั้งที่สองในปี สองพัน ครั้งที่สามในปี สองพันหก ด้วยสัดส่วนเสียงข้างมากที่มากขึ้นเรื่อยๆครับ ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี เก้าสิบแปด ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันหก นอกเหนือไปจากนี้ในสภานิติบัญญัติซึ่งเขาเลือกนะครับแบบระบบอเมริกันเลยคือเลือกประธานาธิบดีโดยตรงแล้วก็เลือกสสเนี่ยโดยตรงแยกกันโดยเด็ดขาด สัดส่วนของสสในสภานิติบัญญัติก็เป็น ยี่สิบ สี่สิบห้า และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับส่วนหนึ่งเลยครับด้านหนึ่งเพราะว่าตัวเขานั้นใช้จ่ายเงินที่ได้มาจากราคาน้ำมันที่สูงแบบนั้นเข้าไปสู่นโยบายเพื่อที่จะสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง ทีนี้ครับนอกเหนือไปจากนั้นในแง่ของเกมการเมือง Hugo Chávez ควบรวมพรรคเล็กๆที่มีอยู่เข้ากับพรรคสาธารณรัฐที่ห้าของเขาและสถาปนาพรรคใหม่มีชื่อว่าสหพันธ์พรรคสังคมนิยมแห่งเวเนซุเอลา ก็คือ Partido Socialista Unido de Venezuela ในปี สองพันเจ็ด ขณะที่ฝ่ายค้านครับเริ่มต้นเห็นเค้าลางแห่งปัญหาถ้าราคาน้ำมันนั้นเกิดปรับตัวลงไปอีกแล้วเนี่ยเวเนซุเอลาจะเจอปัญหาแบบปี แปดสิบ เก้าสิบ หรือไม่ พวกเขาจึงรวมตัวกันเป็นอีกขั้วหนึ่งมีชื่อว่าพรรคสหพันธ์โต๊ะกลมแห่งประชาธิปไตยหรือว่า Mesa de la Unidad Democrática ในปี สองพันแปด เป็นการตอบโต้ พรรคของ Hugo Chávez ทีนี้จากเรื่องการเมืองเรามาดูครับวิกฤตน้ำมันโลกใครจำกันได้บ้างไหมครับว่าจากราคาน้ำมันพุ่งสูงสุดเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี สองพันแปด หลังจากนั้นชะตากรรมของราคาน้ำมันเป็นอย่างไรครับ ราคาน้ำมันอย่างที่ย้ำมาตลอดเลยเป็นสิ่งที่ผันผวนครับ ในปี สองพันแปด ราคาน้ำมันสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่ที่สุดใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสองปีราคาน้ำมันดิ่งหัวลงครับ เหลือต่ำกว่าหกสิบดอลลาร์สหรัฐ ท่านอาจจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นสหรัฐอเมริกาครับหลังจากที่เจอราคาน้ำมันสูงพวกเขาประกาศใช้เทคโนโลยีเรียกว่า fracking technology คือเทคโนโลยีในการเอาน้ำมันในร่องหินดินดานที่เรียกกันว่า shale oil ออกมาใช้ได้ ต้นทุนในการสกัดน้ำมันจากร่องหินดินดานนี้ออกมาอยู่ที่บาร์เรลละหกสิบดอลลาร์สหรัฐ เมื่อสหรัฐเอาน้ำมันแบบนี้เข้ามาสู่ตลาดทำให้น้ำมันจากการขุดเจาะด้วยเทคโนโลยีปิโตรเลียมแบบเดิมราคาต้องปรับตัวลงมาเพื่อที่จะแข่งขันกับ shale oil ของสหรัฐ นอกเหนือไปจากนี้ครับ ในปี สองพันแปด ถ้าใครจำกันได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ที่สุดเลยก่อนที่จะมาถึงยุคปัจจุบันนั่นก็คือวิกฤตของ Lehman Brothers ล้มในปี สองพันแปด วิกฤตในครั้งนั้นที่มีความเกี่ยวข้องกับตราสาร ซี ดี โอ รวมถึงตราสารที่มีการผูกกันนะครับกับสินเชื่อบ้านหรือว่า Mortgage Backed Security ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกนั้นพังครืนลงมาดังนั้นครับปี สองพันแปด หลังจากที่ราคาน้ำมันไต่ขึ้นไปสูงโลกเกิดความตึงเครียดราคาพลังงานนั้นต้องตกต่ำลงเพราะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากเหตุการณ์ Lehman Brothers จากเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเข็นเอา shale oil น้ำมันในร่องหินดินดานออกมา ผลก็คือว่าทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวต่ำลงจากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์สู่หกสิบดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรลภายในเวลาเพียงแค่ยี่สิบสี่เดือนแค่นั้น แน่นอนประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรัสเซียกลุ่มประเทศโอเปกซาอุดิอาระเบียและไม่พ้นเวเนซุเอลาครับต้องเจอปัญหาวิกฤตรายได้ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้ทำไงได้ครับในเมื่อพวกเขาเจอกับความโชคดีราคาน้ำมันขาขึ้นมาเจ็ดปีแต่ไม่เลือกที่จะวางรากฐานป้องกันความเสี่ยงในช่วงน้ำมันปรับตัวลงแต่เลือกที่จะใช้จ่ายเงินทั้งหมดอัดฉีดเข้าโดยตรงสู่การบริโภคของประชาชน ประชาชนเองครับในช่วงเวลานั้นเริ่มต้นออกมาประท้วงแต่อย่างไรก็ตามครับในแง่การเมือง Hugo Chávez มีคะแนนนิยมอย่างมหาศาล นอกเหนือไปจากนี้เมื่อประชาชนเริ่มประท้วง Hugo Chávez เริ่มต้นค่อยๆปราบปรามประชาชน องค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเริ่มต้นวิพากษ์วิจารณ์ Hugo Chávez ในที่สุดครับวิธีที่เขาเลือกทำคือเริ่มต้นถอยห่างออกจากสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นไล่องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch ออกไปเพราะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตัวเอง ในปี สองพันสิบ ครับหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวลงต่ำกว่า หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเศรษฐกิจเวเนซุเอลาปรับตัวลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อกลับมาอีกที่ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม เอฟ เจ้าหนี้เก่าเตือน Hugo Chávez ให้เร่งแก้ไขปัญหาแต่ไม่มีเสียงตอบรับ สามปีต่อมาครับ Hugo Chávez ถึงแก่อสัญกรรม แต่งตั้งนะครับทายาททางการเมืองคือรองประธานาธิบดีคือนิโคลัสมาดูโรขึ้นมาเป็นผู้นำนิโคลัสมาดูโรจัดการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบสาม และชนะด้วยเสียงข้างมากแบบฉิวเฉียด ห้าสิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นคะแนนเสียงข้างมากที่น้อยที่สุดนับตั้งแต่การเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดยเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งครับจากพรรคปรีเมโรจุสติเซียที่มีชื่อว่าเอนริเก กาบริเลส โรดอนสกี้ไปได้อย่างเฉียดฉิวต้องมีการนับคะแนนกันหลายครั้งเพราะว่าฝ่ายค้านเชื่อว่าถูกโกงระหว่างการเลือกตั้ง ภายใต้พรรคการเมืองที่ Hugo Chávez รวมพลังนะครับพรรคสาธารณรัฐที่ห้ากับพรรคเล็กๆที่ตัวเขาเนี่ยได้ไปมีการควบรวมเข้ามาก็คือที่มีชื่อว่าพรรคปาร์ติโดโซเซียลิสตาอูนิโดเดเวเนซุเอลาสถานการณ์ย่ำแย่ต่อเนื่องเพราะราคาน้ำมันนั้นปรับตัวลงต่อเนื่อง ค่าเงินโบลิวาเสียค่าเงินลงไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกันกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้พวกเขาไม่มีเงินเพียงพอในการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศแม้แต่กระดาษทิชชูเวชภัณฑ์อาหารนักลงทุนเองครับถอนการลงทุนจากประเทศเพราะว่ามีเรตติ้งในแง่ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประเทศทั่วโลก สองปีต่อมา สองพันสิบห้า ครับสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเพราะเงินเฟ้อหนัก คนไม่เชื่อในสกุลเงินโบลิวาอีกต่อไปแล้วคนหันไปถือเงิน ยู เอส ดอลลาร์ทำให้ค่าเงินโบลิวาแทบจะกลายเป็นเศษกระดาษ เงินเฟ้อของพวกเขาพุ่งสูง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความหมายว่าต้นปีมีเงินเท่าไหร่ปลายปีแทบไม่เหลือเงินนั้นอีกต่อไปแล้วผนวกกับอุปนิสัยของคนเวเนซุเอลาครับที่ผ่านมาพวกเขาใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเพราะได้มาค่อนข้างง่าย เวเนซุเอลาเต็มไปด้วยตลาดมืดในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินโบลิวากับ ยู เอส ดอลลาร์ที่สุดสิ่งที่กลับมารุนแรงกว่าครั้งอื่นครั้งนี้เป็น Hyperinflation ครับเงินเฟ้อระดับหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าบริการถีบตัวสูงลิ่วโรงพยาบาลหลักก็คือโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยคารากัสของเวเนซุเอลาไม่สามารถทำการผ่าตัดใดๆได้อีกเพราะขาดเวชภัณฑ์ ครั้งนี้แตกต่างไปครับจากยุคอดีต ตรงที่ Hugo Chávez คือบุคคลที่ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนเข้ามาบริหารประเทศนิโคลัสมาดูโรเองก็เช่นเดียวกันแต่ทำยังไงได้ครับก็ในเมื่อประชาชนชาวเวเนซุเอลานั้นยังคงเลือกนิโคลัสมาดูโรในการเลือกตั้งครั้งต่อมาถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองจะต้องมีการประกาศกฎหมายพิเศษเพื่อค้ำยันตัวเองให้อยู่ในอำนาจได้ จนกระทั่งวันนี้นิโคลัสมาดูโรก็ยังคงเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาอยู่ต่อไป ท่ามกลางบรรยากาศเศรษฐกิจที่รุมเร้าแย่ลงไปเรื่อยๆยังไม่เห็นท่าทีแม้ว่าเวลานี้ราคาน้ำมันปีที่แล้วจะปรับตัวขึ้นถึงหนึ่งร้อยสามสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแต่เวเนซุเอลาครับยังคงเป็นประเทศที่เหมือนอยู่ภายใต้คำสาป แต่คำสาปนี้จะพูดคำนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่าที่ไล่เลียงมา พวกเขาประสบกับความโชคดีในหลายครั้ง การค้นพบแหล่งน้ำมันการที่ราคาน้ำมันถีบตัวขึ้นสูงขึ้นเป็นระดับ all time high เป็นหลักเท่าตัวสองครั้งแต่ที่สุดแล้วพวกเขาไม่สามารถที่จะรักษาความมั่งคั่งของเอาไว้ได้ ดังนั้นคงจะไม่ผิดนักหากจะบอกว่าการมีความมั่งคั่งแต่ใช้เงินไม่เป็นบางครั้งนำมาสู่ทุกข์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการที่ไม่มีเงินและมีความมุ่งมั่นและพัฒนาประเทศในทางที่ถูกต้องครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.